สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ปากข่อยขึ้นมาเปลี่ยนค่ะแต่พี่น้องแป๊ดวันนี้กลับมาแต่งานไลฟ์สดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะเอาเสียบกล้องซะก่อนอย่าฝากออกไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube และก็สวัสดีพี่น้องทางแฟนเพจบิ๊กกี้ศรีนานวลน้ำค่ะ มื้อนี้มาแต่ไลฟ์สด กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ที่เวที ที่บ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำที่แบบ เลิศตอนนี้คือเบิ่งพี่น้องเบิ่งสุดข่อยยังสุดเก่าเบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหมอลำหลายๆวงพี่น้องทั้ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดเจ้าคือเฮ็ดเบิ่งเลยป้าดสุดแบบว่า ผิวสวยเท่ามื้อนี้หน้าก็ยังบ่ล้างพี่น้องขาปกติกลับมาถึงบ้านจะล้างหน้าแล้ว อันนี้คือมื้อนี้ยังบ่ล้างได้มาล้างหน้าอยู่ห้องเบิ่งเนี่ยหน้าเหลื่อมพึบพึบพับพับ หน้ายังมันยังเขียวยังอืมขอบคุณพี่น้องป้องปายสุภุสุคนที่ให้การสนับสนุน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องบิ๊กกี้ศรีนวลช่องบิ๊กกี้ศรีนวลทาง YouTube แล้วก็บิ๊กกี้ศรีนวลทางแฟนเพจ มื้อนี้คะแนนสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปกับทีมงานซะแล้วคือแบบ ปัวปังอลังเวอร์ให้คะแนนติดไปเลยมื้อนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมวลศิลปินมากหน้าหลายตา พี่หนุ่มโจยมนี่เพิ่นก็ให้การต้อนรับ เป็นอย่างดีพี่น้องหาข้าวน้ำซ้ำปลาให้กินโอ้ยอ่อนซ้อนอาณาจักรบ้านเมืองเพิ่นพี่น้องค่ะ เลิศเลิศมากๆ วันนี้ก็มีละคร มีละครเป็นทางอ่ะ เป็นละครทางใต้ทางโนล่าเอียงสิแม่พี่น้อง พวกพี่ๆศิลปินก็น่ารักมาก อันนี้ อันนี้คือจากที่เคยร่วมงานกับพี่เขม พี่วัด พี่ก้อยชลินี อันนี้คือ เมื่อกี้เคยร่วมงานนะพี่น้องคะแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานมาก ไม่ได้ร่วมงานกันเป็นอืมเป็นสองเดือนสามเดือนผมพี่น้อง แล้วมื้อนี้มาพ้อกัน โอ้ยม่วนหลายพี่น้องค่ะ พี่ๆเพิ่นก็ยัง น่ารักคือเก่าม่วนค่ะพี่น้อง มื้อนี้บอกคำว่าม่วนประมาณแปดสิบเทื่อพอม่วนแฮง เต็มที่ก็เบิ่งนั้นรีบขดเปลี่ยนออกมาหอน้ำค้างพี่นะ เอาเส้นหน้าเอาก่อนพี่น้องค่ะ จังใดก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อทางแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ อืม เลิศมากอันนี้จากใจผู้ไปเยี่ยมชมเนาะผู้ไป งานนะเพิ่นเนาะ ตาข่อยมาออกเร็วแท้เออ อันนี้คือเลิศเลิศเลิศพี่น้อง อืมก็สิมีพี่น้องที่ติดตามเนาะ ติดตามทางช่องเพิ่นจั่งซี้เนาะ ผู้พี่น้องเบิ่งไลฟ์สดก็สิมีแหน่เนาะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตาม YouTube บิ๊กกี้ด้วยนะคะ พวกแม่ๆตลก พวกแม่เวอร์ แม่เปิม แม่อิหยังแหน่ล่ะ โอ๊ย เพิ่นก็น่ารักค่ะพี่น้องค่ะ คือไปฮอดตั้งแต่ช่วงแลง ช่วงสี่ห้าโมงแลงซี้แหม ก็ไปเบิ่งบ้านพักเพิ่นอาณาจักรใหญ่กว้างเป็นตาอยู่ อยู่กลางทุ่งนา เออ บัดพอค่ำมามื้อนี้ฝนตก ตอนนี้ก็ยังรินอยู่ อยู่ห้องบิ๊กกี้ก็ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ แต่ฝนก็ยังรินอยู่ ตอนเราทำการแสดงกลุ่มเปิดกลุ่มปิดก็ฝนตกแบบตกแรงมากค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าทุกคนก็สู้เนาะ อาจารย์นักดนตรีก็หลาย เป็นการไลฟ์สดวงหมอลำที่ อ่า บิ๊กกี้ให้คำว่า ยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่จริงๆ จากที่บิ๊กกี้เคยไปไลฟ์สดมาหลายๆที่ก็สิเป็นการ อ่า จับกลุ่มกันหรือว่าเป็นตัวของศิลปินออกมาจัดทำไลฟ์สด เอ่อ จะทำไลฟ์สด อ่า มอบความสุขให้แฟนๆ แต่อันนี้สิเป็นวงหมอลำที่แบบว่า ทำไลฟ์สดแบบได้ยิ่งใหญ่ เออ ยิ่งใหญ่อลังการ ที่สำคัญคือพี่น้องให้การ ให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุนอย่างเหนียวแน่นคัก บัตรกลุ่มปิดรอบนี้ก็บ่น้อยเลย หกพัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน เออ โดยประมาณ เนาะ คุณแม่แม่เพิ่นก็ เอฟ ซี เพิ่นก็น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนไปนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นไลฟ์สดจัก อี พี เท่าใดอันนี้บิ๊กก็จำบ่ได้ จำบ่ได้ว่า <laughs> จำบ่ได้ว่า อี พี เท่าใดแต่ว่าเป็น อี พี ที่แสดงละครอ่ะ โนรากับมวยนะ เป็นละครทางใต้ของ ของครูบิ๊กกี้แคลรี่ อันนี้ครูบิ๊กกี้แคลรี่บิ๊กกี้กะเคยร่วมงาน รู้ รู้จักกันนานแล้ว ก็ร่วมงานกันบ่อยๆค่ะ เห็นกันบ่อยๆ เพิ่นก็ว่า เออ งวดนี้ขึ้นนำพี่ก้อยชลินีเด้อ เพิ่นก็ว่า เออ บิ๊กกี้ไปขึ้นกับก้อยชลินีก็ได้แล้วว่ะ อันนี้คือตอนไปขึ้นก็แบบจับจูดเนาะพี่น้องก็บ่ได้ซ้อมเนาะแหม เออ ก็ขึ้นแสดงไปนำเพิ่นเลย ก็พาเว้าหยังก็เว้ามาลำจำใจไป เฮ็ดสีหน้าท่าทางไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีโอกาสนะก็อยากไปร่วมงาน อยากไป คันเพิ่นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา <laughs> ก็อยากไปอีกพี่น้องค่ะ คันพี่น้องว่าเอ้ย เออ มันมาอีกนะเรื่องอีตาแหล่ๆนั่น ก็อยากไปพี่น้องเนาะ อันนี้คือ คือยอมรับทางผู้บริหารทางผู้จัดการวงเพิ่นคือ ให้โอกาสศิลปิน ให้โอกาสศิลปินทุกคน บ่ค่อยคิดว่าแบบตลกนี่บางวง หลายๆวงสิบ่มีตลกหลายปานนี้ แต่ว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงสามารถรับตลกได้หลายแรง เออ เพิ่นยอมรับที่สิว่ารับตลกได้หลายแรง เป็นการให้โอกาสเนาะพี่น้องเนาะ เออ ช่วยๆกัน ยอมรับ เอฟ ซี ฐานแฟนคลับเพิ่นล่ะพี่น้อง ออนซอนยังว่าขอเพิ่งพาอาศัยบารมีแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตาข้อยมาแหล่บ่เซาแท้ จั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อก็ เออ แต่ละมื้อก็มาล้างหน้า เช็ดๆถูๆไป เปิดทิชชู่เทื่อละห้าหกแผ่น จั่งสิออก ไปงานประมาณห้ามื้อหกมื้อก็เบิดแล้วทิชชู่แพ็กหนึ่ง เพราะว่าเช็ดหน้า เช็ดคิ้วก่อนพี่น้อง อันนี้หน้าก็เป็นสิวบ้างอยู่นะคะ จะมาแต่งหน้าตลอดเนาะ อันผู้เพิ่นบ่เป็นสิวจักว่าเพิ่นใช้อิหยัง เพิ่นบ่ใช้แล้วมันคือเป็นสิวเนาะ อืม อันนี้คือตอนนี้ประมาณเวลาตีสามกว่าๆ บิ๊กกี้ก็มาถึงอันจากไลฟ์สดมาถึงห้องนี่คือตีสามกว่าเลยพี่น้อง ตีสามกว่าจะตีสี่แล้ว เพราะว่าเลิกจบไลฟ์สดก็ตีหนึ่งตีสองกว่านะแม่โทสิขี่รถจากบ้านแพงมาถึงกาฬสินธุ์ก็ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าฝนมันก็ตกพร้อมพี่น้อง มันก็ขับรถเร็วบ่ได้เนาะ ระยะทางก็เกือบหนึ่งร้อยกิโลอยู่พี่น้อง เวิงอ้อมมาทางสารคามพี้ อืม ตอนนี้ก็ตีสามกว่าแล้วพี่น้อง อันนี้รีวิวเลยค่ะ กลับมาจากไลฟ์สด เก๋ๆ ล้างหน้าล้างตา เสร็จออกหล่อนไปพี่น้องตาข่อยเจ้าแหล่ไป นี่เศร้าแหล่ไป หรือว่ายังสวยอยู่ อืมล้างหน้าแล้วไม่เห็นเปิ้นเลินอยู่เนาะ <laughs> เออ เนาะม่วนหลายพี่น้อง อันนี้คือ เลิศจริง เลิศจริงค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีอีหลีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทางสาวบันเทิงศิลป์ มื้อนี้คันบ่ได้ไปกับพี่บูธจักรพันธ์ไม่ ให้ไปด้วยก็ไม่ได้ไปนะคะ ขอบคุณพี่บูธจักรพันธ์ซันและบันเทิงศิลป์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ๆรับซันเรานำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณแม่ๆที่มอบมาลัยแล้วก็รางวัลน้ำใจ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนหน้าก็เริ่มสิร้อนแล้วเนาะเบิ่งซอยกันร้อนไป ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี พี่น้องทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมากด หัวใจกดจับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบิ๊กกี้เด้อค่ะเด้อเอาจะได้ก็ฝากติดตามในพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากข้อมูลความสื่นรีวิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มสิบให้สิบห้าไปเลยค่ะเอาขอบคุณค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ